สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาสวัสดีกันอยู่ที่อำนาจเจริญนะครับผม อำเภอชานุมานนะครับพี่น้อง อยู่บ่ห่างจากชานุมานครับ อยู่นะครับ นิคมแปลง 5 พี่น้อง รถใหม่อีกแล้วพี่น้องเด้อนะครับ ใหม่เอี่ยมอ่องนะครับ แกะกล่องมาเลยนะครับ บ่ทันได้ไถพอเที่ยอยู่ ผมเบิ่งแล้วนะครับ มื้อนั้นก็แกะกล่องคือกันนะครับ มื้อใดอะ มื้อวานก่อนบ่ ไอ้แกะกล่องคือกันนะครับ มื้อวานก่อนนั่น <coughs> บ่แม่นมื้อวานก่อน รอบก่อนๆ นะครับ เป็น 50 แรงคือกัน มื้ออื่นก็แกะกล่องอีกครับผม มีแต่แกะกล่องทั้งนั้นนะครับ นะครับ ใหม่แกะกล่องเลยนะครับ อยู่ที่นิคมแปลง 5 นะครับ ชานุมาน อันนี้สีน้ำเงินนะครับพี่น้อง เพิ่นมี เขาเจ้าเห็นอยู่แปลง 8 นะครับ เป็น 45 แรงสมัย 2 ปีขึ้นหลังพุ้นละ แล้วก็อยู่ไอ้อีกคันหนึ่งก็อยู่อิหยังก็ อยู่ไอ้ <coughs> ดอนตาลนะครับ 50 แรงอิหยัง โอ้ สิบ่น็อกซะบ่ สองปองนี่เหรอ นี่ครับ รถใหม่ๆ นะครับ บ่ทันได้ไถพอเที่ย เดี๋ยวเบิ่งทรงแล้วนี่ ครับ อยู่แปลง 5 พี่น้อง แต่ก่อนเคยมาติดไว้ นี่ครับ ใหม่ๆ แกะกล่องทั้งนั้นนะครับ อู่เฮามาติด มื้ออื่นก็แกะกล่องอีกนะครับ มาจากสกลนครนะครับ มื้ออื่น แกะกล่องเหมือนกันนะครับ เพิ่นเอาไปยกไอ้พวกละ พวกเชียงกงนะครับ มื้อนี้ก็สามเครื่องทั้งรถนะครับผม เสร็จจากนี้ก็สิไปเลิงนกทาต่อเลยนะครับ ไปติดยันมา 51 แรงบ่พี่น้อง ติดยันมาเสร็จก็สิไปติดอยู่ที่อำเภอเมืองมุกต่อเลยนะครับ เป็นจอห์นเดียร์ 5050 นะครับ สามเครื่องรวดนะครับ คาดว่าน่าจะถึงบ้านประมาณบ่ค่ำดอกพี่น้องมื้อนี้ ติดนี่แหละ อยู่หน้า เดี๋ยวย้ายหม่องพี่น้อง ไปหน้าบ้านนะครับ แม่นครับ นะครับ แปลง 5 นะครับ แปลง 6 ก็มีเบิดแล้วนะครับ แล้วก็นะครับ สิมาเรื่อยๆ ชานุมานมาตลอดครับผม สำหรับอำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ อู่ไพฑูรย์ได้มาตลอดนะครับ ไปข้างหน้าบ้านพุ้น เดี๋ยวย้ายไปหน้าบ้านพี่น้อง ไปถนนใหญ่เลยนะครับ นะครับผม แปลง 5 แปลง 6 นะครับ มาหลายแล้วพี่น้อง เออ นี่หน้าบ้านคือ ครับ นี่บ้านเราขายของนะครับ นี่ละใกล้หลอดไฟละแจ๋วแล้วนะครับ พี่น้อง สำหรับท่านใดอะนะครับ ผมสิสั่งกับซาวสั่งนะครับ งานเข้าทุกมื้อนะครับ พี่น้อง มื้อวานมื้อเดียวเข้าห้าเครื่องเลยพี่น้องเด้อนะครับ ทั้งอุดรนะครับ อุดรกับเข้าสองมื้อวานนะครับ อุดรครับ ไอ้หนองบัวลำภูนะครับ สุวรรณคูหาครับ กุดจับนะครับ 50 แรงกับ MU49 นะครับ แล้วก็ ไอ้ทางใดอีกอะ จำบ่ได้พี่น้องนะครับ มันหลายโพดนะครับ โอเคพี่น้องเนาะ คอยติดตามชมผลงานเฮานะครับผม อยู่ชานุมานแปลง 5 ติดถนนพี่น้อง อยากเบิ่งตัวอย่างก็มาเบิ่งได้นะครับ นี่ครับ ติดถนนเส้นชานุมานไปปทุม ราชวงศานะครับ ไปพนานะครับผม ขี่เข้ามาประมาณ 2 โลก็ฮอดแล้วแปลง 5 นะครับ เรียบร้อยพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับ L5018 รถใหม่แกะกล่องนะครับ ตัวนี้แกะกล่องเลยนะครับผม บ่ทันได้ใช้งานเลยนะครับ ทันได้ไถ ทันได้ดันนะครับ นะครับ สำหรับอยู่ที่แปลง 6 บ่พี่น้อง แปลง 6 อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม บ่ห่างจากอุบลหรอกครับ กับไปมุกดาหารพี่น้อง ตัวนี้สำหรับอู่เฮานะครับ ไปติดตั้งทั่วประเทศไทยนะครับผม สูงพี่น้องนะครับ นะครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อนะครับผม ตัวนี้แบบอัตโนมัตินะครับผม กดอัตโนมัตินะครับ ดามให้เบิดนะครับ กันเสียกระชอก ดามให้ เฮ็ดฮุกหูกอง่ายๆ กอพื้นสองพื้นสามกอง่ายๆ ให้พี่น้องเฮาเรียกกอได้ ตัวนี้ดามให้เบิดเลยนะครับ ดามนอก ดามใน ดามในนะครับผม ดามให้ทุกจุดนะครับผม สำหรับอู่เฮานะครับผม ดามให้ทุกจุด ตัวนี้ก็ตัวข้างใส่เหล็กรางน้ำนะครับ บ่แม่นเอาเหล็กแบนนะครับ เป็นเหล็กรางน้ำนะครับ ซับบนและล่างให้เบิดนะครับ ตัวนี้ก็ซับบนล่างนะครับ แถมเสื้อให้พร้อมนะครับ สองตัว แล้วก็จับฉลากนะครับ ทองคำนะครับ 2 สลึง มื้อปีใหม่พี่น้องเด้อ ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้ถ้าพี่น้องเฮาบ่อยากใส่ก็ถอดออกได้นะครับ ตัวนี้สามารถถอดออกได้นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็แรปลายให้สวยงามนะครับผม นะครับ ค้ำกกต่ำๆ ให้พี่น้องมันค่อยบ่โยกนะครับ หม่องติดตามผลงานของเฮานะครับ แอดไลน์ด้วยเบอร์โทรได้ทั้งสองเบอร์นะครับ ตัวนี้ก็ YouTube นะครับ TikTok Facebook นะครับ ในเพจเฮามีเบิดเลยครับ เข้าไปติดตามได้นะครับ ตัวนี้ รถใหม่พี่น้อง รถใหม่อีหลี บ่ได้เว้าเล่นนะครับ ตัวนี้คอนโทรล 40 ลิตรนะครับ สายสองแกนนะครับ ไอ้สายสองชั้นนะครับ นี่ 3 ทับ 8 นะครับ สองชั้นนะครับ เดินสายสวยงามพี่น้องเด้อนะครับ บ่ให้มันไอ้นั่นนะครับ บ่ให้มันดูแบบบ่ดีนะครับ ตัวนี้ก็ใกล้มือนะครับ ตัวนี้ใกล้มือ มีหัวจับให้พร้อมนะครับ หัวจระบีนะครับ ซ้ายขวามีเบิดนะครับ ใต้กระบอกนะครับ ใต้กระบอก แต่งกระบอกให้ใหม่เบิดนะครับ สำหรับอู่เฮานะครับ มาเบิ่งทางนี้ ตัวนี้ก็แนวออปชั่นนะครับ ใส่ขวดน้ำใส่นั่นให้ขึ้นไปแล้วครับ เฮ็ดไป สามารถถอดออกได้ทุกชิ้นนะครับ ถ้าพี่น้องเฮาบ่ขี้คร้านนะครับ ถอดได้ทุกชิ้น แต่ส่วนมากก็ถอดแต่ปลายมันนะครับ 5 เมตรนะครับ สูง บักข้อเกษตรสูงๆ ก็ยกสูงขึ้นได้นะครับ ขึ้นได้เบิดแหละ การมองเห็นก็อยู่ตัวนี้อยู่ใต้คางนะครับ ตัวนี้ มันสิบ่ไปบังหน้านะครับ ตัวนี้ใต้คางนะครับ จังหวะเปิดกระโปรงก็สิพอดีนะครับ เติมน้ำมูกน้ำมันนะครับ พี่น้อง เฮาสิบ่เฮ็ดต่ำจนเกินไป แล้วก็บ่เฮ็ดสูงจนเกินไป สิให้มันอยู่พอดีพอดีนะครับ ตัวนี้ก็ช่วงนี้ก็หลังคาพอดีนะครับ ให้มันพอดี เวลาเฮาเข้าต้นไม้ต้นไร เข้าส้นป่าส้นหยังจังซี่ มันสิได้เสมอหลังคา มันสิบ่ได้เคียงนะครับ ทุกอย่างให้มันลงตัวเบิดนะครับ พี่น้อง ด้านหน้าคือกันนะครับ ด้านหน้าก็สิให้เลยใบดันน้อยเดียว เพื่อไว้เฮาดันดินหรือว่าเข้าสุดต้นไม้นะครับ เวลาเฮาไถมันจังซี่นะครับ เฮาสิบ่ให้มันยาวจนเกินไปนะครับ ให้มันพอดีนะครับ ดึงน้ำหนักคืนมาให้ตัวรถ เพื่อว่าเวลาเฮายกหลายๆ มันจะได้ถ่วงน้ำหนักได้ดีนะครับ รถมันจะบ่ได้โยกบ่ได้เยกนะครับ การเดินเหินรถมันจะได้แล่นเร็วๆ นะครับ เวลาเฮายกได้ละ ยกหลายๆ พี่น้องนะครับ เฮาคำนึงถึงวัตถุสัดส่วนนะครับ ของเครื่องยกมันครับ สำคัญคือการถ่วงน้ำหนักให้ได้ดีที่สุดนะครับ การถ่วงน้ำหนักของเครื่องยกมันนะครับ แล้วก็ใส่ความสวยงามเข้าไปด้วยสติกเกอร์สะท้อนแสงนะครับ ลายต่างๆ ลายขนมเปียกปูน ลายนั่นลายนี่นะครับ โอเค พี่น้องไปพ้อกันคันที่ 2 อยู่อำเภอเลิงนกทานะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ ห่างกันประมาณ 70 กว่าโลนะครับผม ก็น่าจะใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงกว่านะครับ โอเคเนาะพี่น้องเนาะนะครับ